วิธีการประมวลผลข้อมูล ค่ะ วิธีการประมวลผลข้อมูลนะคะ สามารถทำได้ 2 วิธีการนะคะ 1 คือการประมวลผลแบบกลุ่ม และ 2 คือการประมวลผลแบบทันทีค่ะ ค่ะ เรามาดูการประมวลผลแบบกลุ่มกันดีกว่านะคะ การประเมินผลแบบกลุ่มนะคะ คือข้อมูลของการประเมินผลนั้นจะถูกเก็บสะสมไว้ในช่วงเวลา เช่น 7 วัน 1 เดือน แล้วจึงนำข้อมูลที่สะสมนั้นมาประมวลผลรวบรวมกันเป็น 1 ครั้ง เช่น การคำนวณค่าบริการค่าน้ำประปา โดยข้อมูลปริมาณน้ำที่ใช้ทั้งหมด จะถูกเก็บบันทึกไว้ในรอบ 1 เดือน แล้วจึงนำมาประมวลผลเป็นค่าน้ำประปาในครั้งเดียว การประมวลผลแบบนี้นะคะ มักจะเกิดความผิดพลาดสูง แต่เสียค่าใช้จ่ายในการปริมาณน้อยค่ะ ค่ะ และการประมวลผลแบบทันทีนะคะ เป็นการประมวลผลที่เกิดขึ้นพร้อมกันกับการรับข้อมูลหรือหลังจากการที่ได้รับข้อมูลทันที เช่น การฝากและการถอนเงินธนาคาร เมื่อลูกค้านำเงินมาฝากข้อมูลนั้นก็จะถูกประมวลผลทันที ทำให้ยอดเงินในบัญชีนั้นมีการเปลี่ยนแปลง และประมวลผลทันที และการประมวลผลแบบนี้นะคะ จะมีข้อผิดพลาดที่น้อยมาก แต่มีค่าใช้จ่ายในการปริมาณผลที่สูงมากค่ะ